สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผม ZiXS วันนี้เราจะมาเขียน Sound Design เสียงที่เพลง อาร์ แอนด์ บี Kpop นิยมใช้กัน ตัวอย่างเช่นเพลง DPR LIVE Hula Hoops DPR LIVE Jam and Butterfly เพลงของ Taeyong Long Flight NewJeans OMG โดยที่พูดมาเมื่อกี้จะเป็นเเสียงที่ใช้เทคนิคนี้ค่อนข้างบ่อยๆ มากๆเลยนะครับผม ผมเลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับทุกคน โดยเสียงที่เราจะมาทำกันนะครับ เสียงมันจะเป็น feel ประมาณนี้ โดย สาม ตัวนี้มันจะเป็น เสียงที่ใช้ตัว Saw Wave แต่ว่าเพลง Hula Hoop มันจะแปลกหน่อยโดยที่ว่า เขาจะใช้เทคนิคเปลี่ยนจาก Saw Wave เป็นเสียง Sine Wave แทน ซึ่ง มันจะทำให้ตัว sound มันดูนุ่มกว่าของ สาม เพลงที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับผม โดยผมจะมาทำเป็น sound เป็นสามตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม โดยผมจะมาใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Vital นะครับผม เป็นปลั๊กอินฟรี เพื่อนๆลองไปหาโหลดกันได้เลย โดยผมเขียนคอร์ดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ผมจะใช้เป็น เบสเสียงเป็น Saw Wave นะครับผม โดยผมจะ เพิ่ม Detune มันขึ้นมาสัก สิบ จาก หนึ่ง จะเป็นประมาณนี้ เสียงมันจะกว้างขึ้นจากหนึ่ง หนึ่งเสียง เป็นสอง ซาวมันจะประมาณนี้ แล้วก็ปรับ เปอร์เซ็นต์ ลง ประมาณสักสิบ แล้วทีนี้ผมจะมาใช้เป็น ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Low Pass Filter นะครับ เป็นตัวนี้แทน แล้วก็ปรับ ตัว Resonance ลง แล้วก็ใช้เป็น แอล เอฟ โอ มาเป็น Control ตัวนี้ ปรับมันประมาณนี้ เชฟจะประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้รู้สึกว่า เพลง ข้างต้นที่ผมใส่ลงมาเนี่ย เหมือนว่าเขาจะปรับตัว น่าจะเป็นตัว ดี เค ให้มันแบบสั้นลง เหมือนหางมันจะสั้นมากๆเลย โอเค เหมือนหางมันจะสั้น ทีนี้เราจะปรับหางให้มันสั้นลง ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมา ปรับตัว envelope จะ ลดตัวนี้ลง แล้วก็ ดี เค ลง เสียงมันจะแบบสั้นแบบปุ๊บ โอเค ทีนี้เราจะมาใช้เป็น reverb เติมแบบ ความกว้างให้มันหน่อย ปรับตาม feeling หรือว่าตามแบบความเหมาะสมเลยนะครับผมที่เราอยากจะได้ซาวที่เราต้องการ โอเค ประมาณนี้ เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วน ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวนี้ มันจะเป็นเทคนิคเดียวกันแบบเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่า เขาจะใช้เป็น จาก saw wave เป็น sine wave แทน ซึ่งก็ copy ลงมาเลยครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็เข้าไปที่ plugin เหมือนเดิม แต่ว่า เราเปลี่ยนตัว saw wave ตัวนี้ให้มันเป็น sine wave เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน เลื่อนเป็นตัวนี้ โอเค sine wave มันจะแบบให้ความรู้สึกแบบว่า นุ่มกว่าตัวเมื่อกี้ เสียงมันจะประมาณนี้ ผมปรับความเร็วลงจะได้แบบเห็นชัดๆ ปรับ voice ลง ขึ้นนิดนึง เหมือนเขาจะ detune เสียงด้วยหรือเปล่านะ เขาน่าจะใส่เป็นตัวคอรัสแทน ให้บอกว่าเสียงมัน ดูแบบ ให้ความกว้าง อ่า โอเค ก็จะได้สองเสียงแล้วก็คือเป็น เสียง Future Bass Stab ตัวนี้ กับ Future Bass Stab แต่ว่าเป็น Sine Wave โอเค ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบกันนะครับผม ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็น คลิปวิดีโอแรกที่ผมพยายามจะทำขึ้นมานะครับผม อาจจะแบบมือใหม่นิดนึงในเรื่องของแบบ การทำวิดีโอถ้าผมพูดผิดตรงไหนหรือว่า พูดติดขัดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ